ใครชอบกินเมนูมะม่วงเบาแช่อิ่มบ้างเอ่ย เดี๋ยววันนี้จะพามาทำเมนูนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บมะม่วงกันก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงเบาที่ปลูกไว้ที่สวนนะคะ ปีนี้ติดดอกเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าติดลูกไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอได้เอามาทำเมนูให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ได้มะม่วงแล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่มะม่วงกันค่ะ อัตราส่วนเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ก็คนให้เกลือละลายค่ะ น้ำเกลือส่วนนี้เราจะเอามาแช่เนื้อมะม่วงระหว่างที่เราปอกยังไม่เสร็จนะคะ ตัวเนื้อมะม่วงของเราจะได้ไม่ดำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มปอกเปลือกมะม่วงกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่งขั้นตอนที่ใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยค่ะ ลูกมะม่วงของเราลูกเล็กนะคะ แล้วก็มียางเยอะก็จะทำให้ปอกยากนะคะ ใครที่มีถุงมือก็แนะนำให้ใส่ด้วยค่ะ บางคนอาจจะแพ้แล้วก็ทำให้เกิดผื่นคันได้นะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเราก็จะผ่าเอาเม็ดด้านในออกนะคะ ถ้ามะม่วงเราอ่อนกำลังดีเขาก็จะผ่าแล้วก็แคะเมล็ดออกมาได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ สีเนื้อมะม่วงของเราจะได้น่าทานแล้วก็ไม่ดำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะล้างเอาตัวยางมะม่วงเราก็จะเสด็จน้ำไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำเกลือสำหรับดองมะม่วงกันค่ะ เราก็จะใช้เป็นเกลือแกงเป็นถุงแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ สำหรับถุงนี้นะคะ น้ำหนักข้างถุงเขียนไว้ สองร้อย ก็จริงนะคะ แต่ว่าน้ำหนักจริงๆก็จะได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆชั่งเอาค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาละลายกับน้ำปูนใสนะคะ โดยเนื้อมะม่วง สอง กิโลกรัม เราจะใช้น้ำปูนใสอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เกลือ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก็คนให้ตัวเกลือละลายค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อมะม่วงตามลงไปได้เลยค่ะ ก็กดๆให้เนื้อมะม่วงโดนน้ำเกลือให้ทั่วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการลดความเปรี้ยวของเนื้อมะม่วงค่ะ เราจะปิดฝาแล้วก็ดองมะม่วงไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สอง วันนะคะ เมื่อเราดองมะม่วงครบ สอง วันแล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำเชื่อมกันค่ะ ใช้น้ำสะอาดจำนวน แปดร้อย มิลลิลิตร นะคะ ต้มให้เดือด เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แปดร้อย กรัม สำหรับอัตราส่วนนี้ก็จะเหมาะกับเนื้อมะม่วงทั้งหมด สอง กิโลพอดีนะคะ ก็คนให้ตัวน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็จะตั้งไฟต่อให้น้ำเชื่อมของเรากลับมาเดือดอีกรอบก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อมะม่วงที่เราดองไว้กันนะคะ สีที่ได้ก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้มะม่วงของเรามีรสชาติที่เค็มมากๆเลยนะคะ ถ้าเราดองเกลือไม่ถึงเนื้อมะม่วงของเราก็อาจจะเละได้ค่ะ แนะนำให้ดองเค็มๆไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างเอาความเค็มออกนะคะ สัก สองถึงสาม รอบค่ะ ถ้าใครยังเค็มอยู่ก็ให้แช่น้ำไว้ก่อนสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อเอาความเค็มออกจากเนื้อมะม่วงนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำขั้นตอนแช่อิ่มกันค่ะ ก็นำเนื้อมะม่วงมาเรียงใส่โหลหรือว่ากล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เทน้ำเชื่อมที่เราพักจนเย็นสนิทแล้วลงไปนะคะ น้ำเชื่อมไม่ท่วมไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่อิ่มไว้สักสองวันนะคะ ตัวเนื้อมะม่วงเขาก็จะคายน้ำออกมาก็จะทำให้ได้น้ำเชื่อมที่พอดีกับเนื้อมะม่วงเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นไว้สักสองวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะมะม่วงเบาของเราก็แช่อิ่มจนครบเวลาแล้วนะคะสำหรับการแช่อิ่มสองวันก็จะได้รสชาติมะม่วงที่มีความเปรี้ยวความหวานแล้วก็ความเค็มสามรสนะคะ ทานเล่นเปล่าๆก็อร่อยแล้วค่ะ จริงๆไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยก็ยังได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบเปรี้ยวนำแนะนำให้แช่อิ่มไว้แค่หนึ่งคืนก็พอนะคะยังไงก็ลองปรับลองชิมดูค่ะ นี่ค่ะเราก็จะจัดเสิร์ฟคู่กับพริกเกลือนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูถนอมอาหารไว้ทานได้นานๆนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ